สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับครูเอ ดร.กุลวดีทองไพบูลย์นักจิตวิทยาคลินิกนะคะ วันนี้นะคะครูเอจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ infidelity นะคะ ซึ่งภาษาไทยเนี่ยครูเอขอใช้คำว่าการนอกใจนะคะ การนอกใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเห็นนะคะ แล้วในหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะเคยมีประสบการณ์นะคะ แล้วก็ได้รับผลกระทบนะคะ จากการนอกใจเนอะครูเอเวลาครูเอพูดถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะ ไม่ได้จำกัดเฉพาะตัวบุคคลที่เป็นคู่เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าฝ่ายภรรยาฝ่ายสามีนะคะ แต่ว่ารวมถึงลูกๆญาติๆบุคคลอื่นด้วยที่ได้รับผลกระทบจากการนอกใจนะคะฉะนั้นอันนี้ครูเอรู้สึกว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับครูเอนะคะ แล้ววันนี้ที่ครูเออยากจะเอามาแบ่งปันนะคะ ก็คืออยากจะชวนพวกเราคิดนะคะ แล้วก็ ฟังไปกับครูเอพร้อมกันนะคะ ว่าเอ๊ะเวลามันเกิดเราอยู่ในแบบว่าคู่ของเราแฟนของเราคู่รักของเราเนี่ยเขานอกใจเราอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำยังไงต่อนะคะ เราสามารถที่จะ build เขาเรียกว่า rebuild เนี่ยค่ะก็คือสร้างไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้ไหมนะคะ วันนี้ครูเอก็จะมาพูดให้ฟังนะคะ ว่ามันทำได้ไม่ได้ยังไงแล้ววิธีการที่จะไปเนี่ยมันต้องไปยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เวลามันเกิดการนอกใจขึ้นมาเนี่ยนี่ครูเอจะบอกเลยนะคะการนอกใจเองก็มีหลายแบบนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นมีเพศสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แต่เขาเรียกว่า emotional นะแบบว่าในเชิงความรู้สึกอย่างเช่นอาจจะไปสนิทสนมกับใครรู้สึกว่า ผูกพันกับคนอื่นผูกพันทางอารมณ์กับคนอื่นเนี่ยมากกว่าเราเนี่ยค่ะเขาก็เรียกว่า emotional infidelity ได้นะคะ ซึ่งครูเอเคยพูดประเด็นนี้ไปแล้วเนาะเรื่องของการที่แบบว่านอกใจด้วยอาจจะไม่ใช่เรื่องของเพศสัมพันธ์อย่างเดียวแต่ว่าเรื่องของ emotion เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่เราไปผูกพันกับผู้อื่นมากกว่าคู่ของเรานะคะนี่ในเรื่องของสาเหตุการนอกใจก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเราไม่ค่อย happy ในความสัมพันธ์นะคะ หรือเราอาจจะขาดความยับยั้งชั่งใจนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราอยากจะเหมือนกับว่าเป็นการค้นพบตัวเองในอีกมุมมองหนึ่งก็ได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยพอเกิดการนอกใจขึ้นมาแล้วเนี่ยค่ะ สิ่งที่ทุกคู่เลยนะคะ จะต้องเจอก็คือเราต้องตัดสินใจนะคะ เราต้องตัดสินใจว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ซึ่งในการตัดสินใจเนี่ยคุณเอกเชื่อว่าก็มีประเด็นเยอะแยะมากมายนะคะ มี factor มีปัจจัยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่เราต้องเอามาพิจารณานะคะ แต่อันนี้คุณเอกจะขอพักตรงนั้นไว้ก่อนนะคะ วันนี้เวลาเราน้อยนะคุณเอกจะพูดว่าถ้าในกรณีที่เราตัดสินใจว่าเราจะอยู่ด้วยกันนะคะ เราจะไปต่อความสัมพันธ์นี้แหละ เราจะไม่เลิกกันนะคะ เราจะ rebuild นะคะ จะสร้างความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาได้ยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะครูเอ๋แนะนำว่าเราจะต้องสำรวจความรู้สึกของตัวเองนะคะ ทบทวนความรู้สึกของตัวเองนะคะ แล้วก็ขอให้เราซื่อสัตย์กับตัวเองนิดนึงนะว่าเรารู้สึกยังไงนะคะอันนี้อาจจะเป็นตัวชี้วัดเลยนะคะ ว่าเอ้ยถ้าเรารู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วเนี่ยค่ะ อันนั้นก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอาจจะต้องแบบพิจารณาใหม่ไหมว่าเราจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบไหนยังไง หรือในที่สุดแล้วเนี่ยมันอาจจะนำมาสู่ไอ้การตัดสินใจใหม่ที่เอ๊ะเราว่าเราน่าจะพอแค่นี้นะคะ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยมันจะมีความรู้สึกหลายอย่างมากเลยนะคะ นอกจากเศร้าโศกเสียใจแล้วเนี่ยบางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากแก้แค้นก็มีนะคะ หรือบางทีอาจจะมีความรู้สึกผิดนะคะ อันนี้พูดถึงในลักษณะของทั้งคู่เลยนะคะทั้งผู้ที่นอกใจแล้วก็ผู้ที่ถูกนอกใจนะคะ ความรู้สึกเยอะแยะมากมายนะคะ และหลายครั้งเนี่ยผู้ที่ถูกนอกใจเนี่ยมันจะเกิดเป็นบาดแผลทางใจนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้เราอย่างแรกเลยเนี่ยสำรวจความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ให้ ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองนะคะ อย่างที่สองนะคะสำหรับผู้ที่นอกใจนะคะ ก็เราก็ต้องหยุดยุติทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะแบบว่า เหมือนจะสร้างขอบเขตของเราหยุดทุกการติดต่อนะคะ แล้วเราก็อาจจะต้องค่อนข้างแบบ เปิดเผยเหมือนค่อนข้างตรงไปตรงมาโปร่งใสในทุกๆอย่างที่เราทำนะคะ ตั้งแต่นี้ต่อไปเพราะว่าพูดตามตรงก็คือเราทำให้เขาเหมือนไม่เชื่อใจเราแล้วใช่ไหมคะมันจะมีเรื่องของความสูญเสียความไว้วางใจนะคะ ซึ่งนี้สำคัญมากเลยนะคะ พอสูญเสียไปแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งในการที่จะ rebuild ความสัมพันธ์ขึ้นมาก็คือเราต้อง build trust นะคะ ต้อง build ความเชื่อใจความไว้วางใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วอย่างหนึ่งที่ไปคู่กับความไว้วางใจเลยก็คือการที่เรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ ให้อภัยตัวเราเองและให้อภัยคู่ของเราด้วยนะคะ ว่าเราจะก้าวข้ามผ่านตรงนั้นเนี่ยไปได้ยังไงนะคะฉะนั้นความไว้วางใจนะคะ การให้อภัยกันและกันนี่ค่ะเป็นสององค์ประกอบที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการที่จะ rebuild ความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาได้หรือเปล่านะคะ นอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ ก็คือการทำกิจกรรมร่วมกันให้มากขึ้นนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย ไม่อยากอยู่กับเขาไม่อยากทำกิจกรรมเพราะมีภาพบางอย่างใช่ไหมคะ แต่การที่เราจะรีวิวความสัมพันธ์ด้วยกันเนี่ยมันจะต้องมีกิจกรรมร่วมกันทำนู่นทำนี่ด้วยกันบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะดูฝืนไปบ้างนะคะ อันนี้ก็รวมไปถึงเรื่องของเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วอันต่อมานะคะครูเอ๋เชื่อว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ สำหรับครูเอ๋นะครูเอ๋ว่าสำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่ที่สุดก็มากมากเลยนะคะ ในทุกคู่นะคะก็คือเรื่องของการสื่อสารนะคะ communication เนี่ยเป็นกุญแจหลักเลยเนาะ เวลาเราจะรีวิวความสัมพันธ์เนี่ยหรือแม้กระทั่งก่อนที่เราจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยถ้าเราสื่อสารกันได้ดีนะคะ พยายามสื่อสาร สิ่งที่เราต้องการนะคะ หลายคนเนี่ยเก็บความต้องการของตัวเองไว้ในใจนะคะ ไม่บอกไม่พูดนะคะ แล้วในที่สุดแล้วอีกฝ่ายก็ไปนอกใจ หรือตัวเองอ่ะเก็บความต้องการของตัวเองไว้ในใจ แล้วตัวเองก็ไปนอกใจก็มีนะคะเพราะฉะนั้นการสื่อสารระหว่างคู่ของเราเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ เราจะสื่อสารกันยังไงนะคะ ให้เราได้สามารถบอกความต้องการของตัวเองได้นะคะ โดยที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็สามารถรับฟังได้นะคะ ก็คือเป็นทั้งผู้ฟังแล้วก็ผู้ ส่งสารด้วยนะคะ แล้วในที่สุดแล้วนะคะ ถ้าเราทำทุกอย่างมาแล้วเนี่ย แล้วเรายังรู้สึกว่ามันยังแบบ ยังไม่ได้อะมันยังมีอะไรก้อนอะไรบางอย่างอยู่ยังมีอุปสรรคบางอย่างอยู่ที่เรายังก้าวข้ามผ่านมาไม่ได้ค่ะครูเอ๋ก็จะแนะนำว่าเราอาจจะต้องเข้าไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ให้เขามาช่วยเหลือนะคะ ว่าเอ้ยจะทำยังไงให้เราสามารถรีบิวเนี่ยค่ะไอ้ความสัมพันธ์ไอ้ความสัมพันธ์ที่เป็นคู่ของเราเนี่ยค่ะเนาะ ต่อไปได้นะคะก้าวข้ามผ่านไอ้ ไอ้ infidelity การนอกใจ affair อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะแล้วก็ rebuild ความสัมพันธ์ของเราขึ้นมาใหม่ได้นะคะ อันนี้คือในกรณีที่เราผ่านทุกอย่างมาแล้ว แล้วมันยังไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านตรงนั้นไปได้เนี่ยค่ะเราก็อาจจะต้องเข้าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะคะอ่ะทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ครูเอ๋ก็อยากจะมานำเสนอนะคะว่าพูดไปแล้วเรื่องของการนอกใจเนี่ยค่ะสิ่งที่ครูเอ๋พูดเนี่ยผิวผิวค่ะ ผิวมากๆเลยนะคะ แค่แตะแค่แบบว่าเอ้ยคุณต้องอย่างเงี้ยอย่างครูเอ๋พูดถึงความไว้วางใจใช่ไหมคะความเชื่อใจการให้อภัย การสำรวจความรู้สึกของตัวเองนะคะ แม้กระทั่งการเริ่มที่จะมีเพศสัมพันธ์กับคู่ของเราเวลามันเกิดการนอกใจขึ้นเนี่ยค่ะจริงๆแล้วรายละเอียดเนี่ยมันเยอะแยะมากมายเลยนะคะเวลาของเราในการพูดในคลิปเราเนี่ยมันน้อยนะคะครูเอ๋ก็เลยดีไซน์นะคะออกแบบคอร์สขึ้นมานะคะ เป็นหลักสูตรเลยนะคะที่จะ ช่วยนะคะช่วยให้เราทำความรู้จักนะคะ กับเรื่องของการนอกใจนะคะ รู้ที่มาที่ไปแล้วก็เปิดโอกาสให้เราเองได้สำรวจตัวเองมากขึ้นนะคะ พร้อมทั้งให้ทิปส์นะคะวิธีการนะคะว่าอย่างเช่น การไว้วางใจเนี่ยต้องเริ่มจากยังไงก่อนนะคะ ถ้าเราอยากจะ rebuild ความสัมพันธ์ขึ้นมานะคะ การให้อภัยเนี่ยเราต้องเริ่มจากยังไงก่อนนะคะ พวกนี้ค่ะครูเอ๋ก็จะมีวิธีการให้ใน คอร์สนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากคอร์สของครูเอ๋ด้วยนะคะ เป็นคอร์สออนไลน์อันแรกเลยนะคะ ที่ครูเอ๋ทำกับ Club gig นะคะ แล้วก็ครูเอ๋ก็เชื่อมากๆนะคะ ว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านทั้งหลายแหละนะคะ ที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากการนอกใจอย่างที่ครูเอ๋บอกไปแล้วค่ะว่า ผู้ได้รับผลกระทบจากการนอกใจเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเพียง ผู้ชายผู้หญิงสามีภรรยาเท่านั้น แต่ลูกครอบครัวนะคะญาติพี่น้องอื่นๆเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบด้วยนะคะแล้วก็อาจจะอยากรู้จักนะคะ อยากทำความรู้จักที่มาที่ไป หรือทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราให้ดีขึ้นนะคะครูเอ๋เชื่อว่าคอร์สนี้ค่ะ จะตอบคำถามนี้กับพวกเราได้นะคะ ก็ฝากคอร์สนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เวลาก็หมดแล้วนะคะครูเอ๋ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ